โอ้ยนะครับเทลงไปแล้วครับพี่น้อง อือหือว่าเป็นตำหน่อยๆได้บักหลายหนึ่งบาทนี่ อ้าวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับมาครับพี่น้องมื้อนี้ผมได้เป็นเมนูอ่าตำเล็บมือนางนะครับพี่น้องตำเล็บมือนางใส่กุ้งสุกนะครับนี้นะครับพี่น้องแซ่บๆเลยครับมื้อนี้มามามื้อนี้มานี่มาแซ่บๆนำกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมมีแคบหมูมานำครับพี่น้อง อ่ะนะครับเอาแคบหมูว่างไว้นี่กันแล้วกัน นี่นะครับ โอ้โอ้โอ้มาได้วันนี้ครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันโลดนะครับตำแบบเพียวๆเลยครับเล็บมือนางใส่ กุ้งสุกสองอย่าง นะลองคำแรกบ้างครับพี่น้องนี่ หืม แซ่บอยู่ตัวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สองตัวไปเลย หืม ขอท่าครับ แคบหมู กินตำยังไม่แรงที่เดียวครับ แซ่บครับพี่น้อง สองตัวไปเลยนะครับ กุ้งหวานหวาน เด้งดีขนาด ลวกเอากุ้งลงลวกแล้วก็เอาไป นอกน้ำแข็งครับ แบบเด้งเลย เผ็ดบ่ล่ะบ่พริกอันเนี้ย หวาน <laughs> บ่เผ็ดครับ จับหมู กรอบจนสะเทือน <laughs> สดน้ำครับ แซ่บแห้งครับพี่น้องเอ้ย เลิกงานมา มาตำกินยำแรงครับ สองตัวคือเอาครับ มากันนี้กินเหรียญแสบเดียว เขือเทศราชินีครับได้น้อย เปรี้ยวนิดๆหวานๆนิดๆ เอาแบบผ่าหลัง กุ้งมันจังแบบเวลามาตำมันเข้าน้ำของเนื้อดีครับ กินยำให้กระแสบยำน้ำประเภทตำนะครับ สดน้ำก่อน แบบตอนใหญ่ๆบ่ต้องตัดเลยนะครับ มาจากไหนเอาจังสันเลย เบิ้ง สีนี่เพชรบ่ สารบัญ ฉีกเละเบื่อละ ยำแคบหมูแบบกรอบครับ เบิดเกลี้ยงนะครับพี่น้องแซ่บ แบบพอดีพอดี ว่าบ่หลาย แต่ที่ยังหลายเติบอยู่แต่ว่ากินเบิด แสดงว่าแซ่บ ฝีมือตำเองคือเอาครับ ปาดนะครับพี่น้องแซ่บ แซ่บแบบ หมักพริกไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ก็แซ่บแคบหมูก็กรอบนะครับผักก็กรอบโอ้เข้ากันครับพี่น้องเนาะ เอาเมนูแซ่บๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับตำเล็บมือนางใส่กุ้งสุกแบบเด้งๆเลยครับพี่น้องมาฝากยามมื้อแลงนะครับหลังจากเลิกการเลิกงานมานะพี่น้องอาบน้ำอาบน้ำแล้วเรียบร้อย มากินตำยามมื้อแลงเนาะก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโดยดีเสมอมาคือเก่าเด้อนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเบิ่งแล้วนะครับถ้ามักหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อนะครับพี่น้องนะครับผิดพลาดประการใดนะครับเพื่อบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคือเก่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับมารอติดตามชมว่า ผมจะเอาเมนูอีหยังมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับเริ่มชีวิตละนะครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ